สปอยยาวมังงะวันพีชในตอนที่ 1080 ปูกราฟโคตรโหด กับท่าหมัดทำลายกาแล็กซี่ที่สามารถทำลายเมืองทั้งเมืองลงไปได้เพียงแค่พลังหมัดหมัดเดียว สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นสปอยยาวนะครับของมังงะวันพีชในตอนที่ 1080 เป็นหนึ่งตอนที่เดือดมากๆเลย ใครนั้นนะครับที่อยากจะเห็นท่าการโจมตีของปูกราฟนะครับแบบเต็มๆเลยนะครับว่ามีชื่อท่าอะไรและท่านี้นะครับเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับมีแน่นอนนะครับและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณก็ฝากกดไปด้วยละกัน และเพื่อไม่เสียเวลาไปรับชมกันเลย เพราะตอนนี้โคตรจะเดือดเลยล่ะโดยมังงะวันพีชในตอนที่ 1080 ถูกเริ่มต้นขึ้นที่เกาะโจรสลัดอย่างเกาะฮาจิโนสึซึ่งแน่นอนเกาะนี้นะครับเป็นเกาะที่เป็นฐานทัพนะครับของจักรพรรดิในเรื่องวันพีชอย่างหนวดดำโดยเริ่มตอนมาเราจะเห็นนะครับเป็นโจรสลัดเนี่ยกำลังพูดคุยอยู่นะครับว่ามีใครบางคนเนี่ยช่วยนะครับนักโทษในการแหกคุกออกมา ซึ่งภาพที่เราได้เห็นนั้นจะเป็นโคบี้กับนักโทษคนอื่นที่ถูกกลุ่มโจรสลัดหนวดดำจับตัวมานะครับพวกเขานั้นกำลังแหกคุกออกมาจากการช่วยเหลือจากใครบางคน ซึ่งในตอนนี้เราจะได้เห็นเป็นภาพการย้อนอดีตกลับไปนะครับแต่เป็นการย้อนไม่นานนะเป็นเหตุการณ์ก่อนที่โคบี้นั้นแหกคุกออกมาซึ่งปรากฏว่าก็เป็นในตอนนี้เลยนะครับเป็นการเฉลยเลยแหละครับว่าสรุปแล้วใครกันแน่ที่ช่วยเหลือโคบี้นะครับให้แหกคุกออกมาก็คือเป็นเพโรนานั่นเองนะครับซึ่งถามว่าแปลกไหมจริงๆก็ไม่ได้แปลกนะด้วยพลังผลปีศาจของเพโรนานั้นนะครับจึงทำให้เธอนั้นสามารถแหกวงในฝ่าวงล้อมนะครับเข้ามาถึงตัวของโคบี้ได้โดยเพโรนาบอกกับโคบี้แหละครับว่าเธอนั้นเนี่ยจะช่วยโคบี้ในการแหกคุกออกไปแต่ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนกันด้วย โดยการบอกแหละว่าโคบี้นั้นจะต้องช่วยเหลือทั้งเธอแล้วก็เก็กโคโมเรียนะครับในการแหกคุกไปด้วยเป็นข้อเสนอในการที่เธอนั้นจะช่วยเหลือโคบี้ซึ่งแน่นอนโคบี้นั้นนะครับก็รับข้อเสนอนี้นะครับแต่ว่าในตอนนี้เนี่ยเราจะไม่ได้เห็นหน้านะครับของเก็กโคโมเรียว่าเป็นยังไง และก็ได้เห็นผลลัพธ์นะครับในการที่เพโรนานั้นช่วยเหลือโคบี้นะครับแล้วก็นักโทษคนอื่นนะครับในการหนีออกจากการจับกุมของกลุ่มโจรสลัดหนวดดำซึ่งในระหว่างที่โคบี้นั้นพยายามจะหลบหนีนั่นเองนะครับเราจะเห็นนะครับโจรสลัดคนอื่นนั้นเนี่ยที่อยู่บนเกาะเนี่ยพยายามเลยนะครับที่จะจับตัวโคบี้ไปให้ได้นะครับซึ่งอันนี้น่าจะหมายถึงนะครับไม่ใช่แค่คนของกลุ่มโจรสลัดหนวดดำเท่านั้นน่าจะเป็นคนของกลุ่มโจรสลัดอื่นด้วย เป็นเพราะว่าโคบี้นั้นถูกตั้งค่าหัวนะครับด้วยองค์กรครอสกิลก็คือเป็นองค์กรของบาร์กี้นี่แหละที่เป็น4จักรพรรดิโดยแน่นอนองค์กรครอสกิลนั้นได้ตั้งค่าหัวนะครับฝั่งทหารเรือ ซึ่งโคบี้นั้นมีเงินรางวัลนำจับนะครับถึง 5 ดาวเลยด้วยกัน ซึ่งถามว่า 5 ดาวเนี่ยเยอะแค่ไหนนะครับก็มีการกำหนดแหละครับว่า 1 ดาวเท่ากับหีบสมบัตินะครับจำนวน 100 ล้านเบรี จึงเท่ากับว่านะครับค่าตัวของโคบี้นั้นอยู่ในระดับถึง 500 ล้านเบรีเลยด้วยกันนะครับจึงทำให้ผู้คนที่เป็นโจรสลัดคนอื่นนั้น หรือแม้กระทั่งนะครับโจรสลัดของกลุ่มหนวดดำเนี่ยก็คงจะแย่งชิงเลยในการจับตัวโคบี้นะครับเพื่อนำเงินรางวัลนี้นะครับไปมอบให้กับองค์กรคอสกิลให้ได้ที่รางวัล 500 ล้านเบรี ไม่อยากจะคิดเลยนะครับคนระดับพลเรือองค์เรือเอกเนี่ยจะค่าตัวเท่าไหร่นะครับแค่โคบี้เนี่ยค่าหัวเนี่ยยังระดับ 500 ล้านเบรีเลย แต่จริงๆเนี่ยมันก็มีการกำกับไว้แหละครับว่าปกติแล้วค่าหัวนะครับคนที่ระดับยศเดียวกับโคบี้เนี่ยมันจะอยู่เพียงแค่นะครับ1ดาวหรือ 100 ล้านเบรีเท่านั้น แต่เพราะความที่ว่าโคบี้นั้น ถูกขนานนามว่าเป็นฮีโร่ของฝั่งทหารเรือใช่ไหมจึงทำให้เขานั้นนะครับค่อนข้างเป็นคนโปรดปรานเลยล่ะของฝั่งนะครับพวกทหารเรือพวกผู้ใหญ่ใช่ไหมจึงทำให้ค่าหัวของโคบี้นั้นนะครับก็สูงกว่าปกตินะครับจึงทำให้ค่าหัวของเขานั้นก็พุ่งไปถึง500ล้านเบรีนะครับซึ่งในระหว่างที่หลบหนีนั่นเองโคบี้ก็คนดีเหลือเกินนะครับพี่แกนั้นพยายามจะวิ่งหนีฉีกนะครับเพื่อให้นักโทษคนอื่นนั้นสามารถหลบหนีไปได้ด้วยนะครับคือแบบว่าเป็นตัวล่อประมาณแบบนั้นไหนๆนะครับคนอื่นเนี่ยก็พยายามจะไล่ล่าในตัวของเขาอยู่แล้วซึ่งในตอนนี้นะครับก็ได้มีการบอกเลยครับว่าสมาชิกบางคนของกลุ่มโจรสลัดหนวดดำนั้นพวกเขานั้นนะครับก็กำลังดูสถานการณ์อยู่นะครับอยู่ที่กลางกะโหลกนะครับซึ่งไอ้กะโหลกเนี่ยจะเป็นกะโหลกใหญ่ๆเลยนะซึ่งอยู่ตรงกลางเกาะนะครับของเกาะฮาจิโนสึนะครับก็ feel แบบว่าเป็นหอบัญชาการอะไรแบบนั้นซึ่งลูกเรือของกลุ่มโจรสลัดหนวดดำนะครับอย่างอวาโลปิซาโร่นั้นเขาก็ได้มีการเปิดเผยแล้วครับว่าเป็นผู้ใช้พลังผลปีศาจนะครับอย่างผลชิมะชิมะโนมินะครับหรือว่าผลชิมะซึ่งหมายความว่าผลนี้ก็คือผลเกาะไม่ใช่เกาะแข้งเกาะขาเกาะไหล่นะหมายถึงว่าเกาะแผ่นดินไอซ์แลนด์อะไรแบบนั้นน่ะซึ่งเจ้าปิซาโร่นะครับที่ใช้ผลเกาะเนี่ยพี่แกนั้นนะครับก็ประสานตัวเองเข้าไปนะครับกับพื้นไม้แล้วก็ผนังหินและทำการเคลื่อนนะครับกะโหลกศีรษะใหญ่ๆที่อยู่กลางเกาะเนี่ยก็คือเคลื่อนออกไปนะครับและทางด้านปิซาโร่ก็ทำหน้าแบบไม่ค่อยอยากจะทำสักเท่าไหร่โดยเขาก็บ่นๆเลยแหละครับว่าเขานั้นนะครับไม่อยากจะทำแบบนี้เลยเขานั้นไม่อยากทำลายเมืองนี้นะครับหลังจากที่เขานั้นได้ทำการบูรณะซ่อมแซมร็อกกี้พอร์ตไปก่อนหน้านี้แล้วและในตอนนี้ก็ได้มีการเปิดเผยนะครับพลังความสามารถของอีกหนึ่งลูกเรือกลุ่มโจรสลัดหนวดดำอย่างวัสโกช็อตนะครับโดยเขานั้นเป็นผู้ใช้พลังผลปีศาจอย่างผลกาบูกาบูนะครับซึ่งผลนี้หมายถึงผลเหล้านั่นเองซึ่งเขานั้นใช้ความสามารถพลังผลปีศาจของตนเองนะครับโดยการทำเป็นฟองอากาศเนี่ยลอยขึ้นไปเหนือฟ้าซึ่งจะเป็นฟองของแอลกอฮอล์เหล้าใช่ไหมซึ่งความสามารถนี้นะครับด้วยความที่เป็นแอลกอฮอล์ใช่ไหมมันสามารถทำให้เผาไหม้ได้จึงสามารถใช้ความสามารถในผลเหล้านี้แหละในการเผาเมืองทั้งเมืองลงไปได้นะครับเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งพลังผลปีศาจที่ขี้โกงเลยล่ะของวัสโกช็อตส่วนอีกคนหนึ่งนะครับอย่างซันฮวนวูฟนะครับโดยพี่แกนั้นเป็นผู้ใช้พลังผลปีศาจอย่างผลเดกะเดกาหรือว่าผลขยายนั่นเองนะครับแต่ปรากฏว่าซันฮวนวูฟในตอนนี้เนี่ยพี่แกนั้นดันหลับอยู่ก็เลยเป็นการเปิดเผยเลยแหละครับว่าลูกเรือของกลุ่มโจรสลัดหนวดดำในตอนนี้เนี่ยก็จะมีทั้ง3คนที่ผมเกริ่นไปก่อนหน้านี้แล้วก็มีชิริวแห่งสายฝนที่กำลังนะครับบัญชาการอยู่บนเกาะนี้นะครับที่เกาะฮาจิโนสึนะครับโดยชิริวนั้นอยู่บนเหนือสุดของหัวกะโหลกนะครับคู่นะครับกับเจ้าปิซาโร่และการถูกย้อนกลับไปในอดีตอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยจะเป็นต้นเรื่องละกันว่าทำไมทีสหนวดดำนั้นถึงจับตัวโคบี้โดยทีสหนวดดำนั้นต้องการนะครับให้เกาะฮาจิโนสึของเขาเนี่ยเป็นอาณาจักรนะครับที่รัฐบาลโลกนั้นจะต้องรองรับและต้องให้เขานั้นนะครับเป็นราชาด้วยนะครับจึงเป็นเหตุผลไงว่าทำไมทิศหนวดดำถึงต้องจับตัวโคบี้มานะครับเพราะว่าต้องการนะครับที่เอาโคบี้เนี่ยเป็นข้อแลกเปลี่ยนนะครับในการขู่ฝั่งรัฐบาลโลกแต่โคบี้ก็บอกหนวดดำแหละครับว่าเอาไอ้เรื่องตรงนี้เนี่ยไปใช้ในการเจรจากับหน่วยซอสไม่ได้หรอกเพราะว่าหน่วยซอสนั้นไม่ได้มีอำนาจในการเจรจาอะไรพวกนี้ซึ่งกุซันที่อยู่ตรงนั้นก็อธิบายแหละครับว่าสมาชิกของหน่วยซอสนั้นเนี่ยก็คือเรานะครับพวกทหารเรือเนี่ยที่ทำการลาออกจากการเป็นทหารเรืออย่างเป็นทางการแล้วซึ่งแน่นอนหน่วยซอสนั้นได้คืนรหัสต่างๆของพวกเขานั้นให้กับฝั่งรัฐบาลโลกจึงทำให้พวกเขานั้นสามารถโจมตี4จักรพรรดิได้เลย โดยไม่ต้องได้รับการอนุญาตนะครับจากฝั่งรัฐบาลโลกและพวกหน่วยซอสนั้นไม่ได้มีภาระในการผูกพันนะครับหรือว่าสายประชาการใดๆทั้งสิ้นนะครับที่ฝั่งรัฐบาลโลกนั้นจะต้องรับผิดชอบนะครับในชีวิตของคนที่หน่วยซอสทั้งสิ้นเลยซึ่งมันก็หมายความว่าไอโคบี้เนี่ยก็คืออยู่หน่วยซอสใช่ไหมโคบี้นั้นนะครับต่อให้เป็นตายร้ายดียังไงฝั่งรัฐบาลโลกนั้นหรือฝั่งแบบทหารเรือเนี่ยก็จะไม่ได้สนใจในตัวของโคบี้แล้วนะครับ feel แบบว่าก็คือออกจากราชการไปแล้วนะไอ้นี่ก็คือเป็นหน่วยพิเศษและการที่ถูกตั้งขึ้นมานะครับสามารถตัดหางปล่อยวัดได้ทุกเมื่อแต่ที่หนวดดำนั้นก็ไม่สนใจนะครับกับสิ่งที่คูซันอธิบายนะครับก็บอกเลยครับว่ายังไงเนี่ยไอ้เจ้านี่เนี่ยเจ้าโคบี้เนี่ยได้รับสมญานามว่าเป็นฮีโร่เลยนะเราเนี่ยจะใช้เจ้านี่นี่แหละเพื่อกดดันฝั่งรัฐบาลโลกเพื่อให้ฝั่งรัฐบาลโลกนั้นทำตามกับสิ่งที่เราขอและการนะครับถูกตัดมาที่ปัจจุบันแล้วซึ่งในตอนนี้จะเห็นว่าหน่วยซอสนั้นนะครับก็มาถึงที่เกาะฮาจิโนสึซึ่งคนที่เราเห็นในหน่วยซอสนั้นนะครับก็จะเป็นผู้บัญชาการอย่างฮิบารินะครับผู้หญิงเนี่ยที่ปรากฏตัวพร้อมกับเฮลเมโปก่อนหน้านี้ในตอนที่ 1061 นะครับหากใครจำกันได้นะโดยเธอนั้นนะครับก็จะใช้สไนในการต่อสู้ซึ่งชื่อว่า GP Flower นะครับซึ่งไอ้สไนนี้เนี่ยก็จะเป็นนะครับสิ่งประดิษฐ์และการของเวก้าพังนะครับโดยจะใช้ดินปืนนะครับทำให้ศัตรูนั้นกลายเป็นดอกไม้คือยิงไปแล้วศัตรูนั้นก็จะกลายเป็นดอกไม้ feel แบบนั้นนะครับแหมก็ออกแนวโลกหวานๆหน่อยนะโดยหน่วยซอสนั้นนะครับก็จะมีคนอื่นอีกนะครับอย่างพลเรือตรีคุชาคุนะครับโดยเธอนั้นเป็นหลานสาวนะครับของพลเรือโทซึรุซึ่งแน่นอนก็เป็นหนึ่งคนที่ใช้พลังผลปีศาจนะครับอย่างผลมูจิมูชินะครับซึ่งพลังผลปีศาจนี้นะครับก็คือผลแส้นั่นเองเธอสามารถสั่งอะไรก็ได้นะครับที่เธอเคียนนะครับรวมถึงสิ่งก่อสร้างซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ปรากฏตัวมาแล้วนะในตอนที่ 1061 แล้วก็หน่วยซอสนั้นนะครับยังมีมาอีกนะครับอย่างพลเรือตรีพรินกรูดนะครับโดยจะมีพลังผลดินเหนียวนะครับด้วยความสามารถนี้นะครับก็คือสามารถควบคุมดินเหนียวได้และสร้างเป็นแบบว่าโกเลมอะไรประมาณแบบนี้ในการโจมตีและยังสามารถเปลี่ยนแปลงร่างกายนะครับของสมาชิกหน่วยซอสได้ด้วยให้กลายเป็นดินเหนียวนะครับความสามารถเนี่ยก็ออกแนวโกงๆเหมือนกันนะซึ่งในตอนนี้นะครับพลเรือตรีปรินกรูดเนี่ยก็คือทำการสร้างนะครับเป็นโกเลมนะครับของพวกเขาเอาไว้ที่นี่นะครับแล้วก็พลเรือตรีคุชาคูนั้นนะครับก็ทำการดักนะครับก็คือใช้วางกับดักของแส้เนี่ยในการดักนะครับเหล่าโจรสลัดทั้งหมดเอาไว้ที่เกาะนี้นะครับเรียกได้ว่าความสามารถของพวกนี้เนี่ยอยู่ระดับที่ไม่ธรรมดาเลยแล้วก็เป็นภาพจบตอนนะครับที่แบบโคตรตะลึงตาเลยล่ะครับเพราะว่าเรือของปูกราฟในตอนนี้เนี่ยบินอยู่เหนือท้องฟ้าซึ่งมีการกำกับไว้แหละครับว่าคล้ายๆนะครับกับเรือเทาสั้นซันนี่เลยนะครับที่ตอนที่บินอยู่เนี่ยโดยจะมีเฮลเมโปแล้วก็ทาชิงินะครับอยู่กับพลเรือโทกราฟด้วยและกราฟนั้นนะครับก็ทิ้งตัวลงดิ่งลงมานะครับที่กลางเกาะและใช้หมัดของตนเองนั้นนะครับต่อยเข้าไปลงที่พื้นนะครับโดยจะชื่อท่าว่า Galaxy Impact ซึ่งหมัดที่ทรงพลังของกราฟนั้นสามารถทำลายเมืองทั้งเมืองลงไปได้และกราฟนั้นนะครับก็พูดออกมาอย่างโคตรจะเท่เลยพวกแกรู้หรือเปล่าว่าพวกแกน่ะลักพาตัวใครไปเขาคนนั้นก็คือโคบี้ยังไงล่ะคืออนาคตของทหารเรือและเจ้านี่เนี่ยคือลูกศิษย์รักของฉันด้วยแล้วก็เป็นการจบไปสำหรับมังงะวันพีชในตอนที่ 1080 นะครับเรียกได้ว่าตอนนี้เดือดเลยนะครับถ้าใครเป็น FC กราฟเนี่ยโหเตรียมกรี๊ดได้เลย ผมรอดูตัวเต็มเลยนะครับไอ้หมัดของกราฟไอ้ที่มันทำลายเมืองทั้งเมืองได้ด้วยหมัดเดียวเนี่ยมันจะเป็นแบบไหนนะครับโอ้โหโคตรเท่เลยผมว่าจะเป็นแนว superhero landing หรือเปล่านะครับอันนี้ก็ต้องไปรอดูกันอีกทีนะครับและเหมือนเดิมหากคุณนั้นนะครับอยากรับชมอะไรเกี่ยวกับมังงะวันพีชก็คอมเมนต์แสดงความเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วนะครับกับความเท่ของปู่กราฟ